สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access คันนี้เห็นเป็นเบนซ์ W176 นะครับ ถูกต้องหรือเปล่าเนาะ A Class คันนี้ได้ทำการเปลี่ยนจอAndroid จากของเดิม 5.8 เป็นตอนนี้เป็น 10.2 นะครับ อันนี้ในหน้า Display ดั้งเดิม โอเค เราจะไปในหน้าของ Android แล้วผมกดลูกศร Reverse Share Switch ไปหน้าของระบบ Android ครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Android การใช้งานสามารถกด Control จากส่วนหนึ่งของในการ Control จาก iDrive ได้นะครับ อันแรกก็เป็น Navi แต่ผมยังไม่ได้ติ๊กเลือกให้เป็น Google Map นะครับ FMCD ก็คือกลับไปในหน้าดั้งเดิมหน้าของ Original มันนะครับ Media ก็คือการเล่นไฟล์เพลงหนังภาพ
I will run, I will climb, I will
เปิดนานไม่ได้เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์เล่นไฟล์วิดีโอนะครับ ภาพคมชัด ภาพคมชัด บลูทูธก็เมื่อกี้ที่เห็นเป็นบลูทูธทั้ง speaker แล้ว music นะครับอันนี้เรื่องของการบลูทูธ telephone dashboard ก็โชว์สถานะต่างๆ Mirror ก็สามารถเชื่อมต่อในลักษณะการเล่นของ Autoplay และApple CarPlay นะครับ ก็แอปพลิเคชันต่างๆ ก็ไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมเอาเองกันนะครับ เข้า Play Store รู้กันอยู่แล้ว Setting ก็เป็นเซตค่าต่างๆ อันนี้ผมจะเปลี่ยน Stream นะครับเปลี่ยนได้4 stream นะครับผม Display ก็เป็นการพักหน้าจอนะครับในส่วนกล้องหลังคันนี้มีกล้องหลังที่เป็น original อยู่แล้วนะครับ อันนี้ในหน้าของกล้องเดิมติดรถนะครับโอเคเราก็จะกลับไปในหน้าเดิม เราก็เลือก FM CD เราก็อยู่ในหน้าเดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้งานตามปกติเช่นเดิมนะครับ ฟังก์ชันอะไรที่เป็นติดรถมาก็ยังอยู่ครบเช่นเดิมนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ 0823434332 ขอบคุณครับผม